สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้มาพบกับครูเจี๊ยบนางสาวเรวดีชัยชิตนะคะ รายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะคะ เรื่องการทำงาน ตามคุณครูไปเรียนรู้และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลยค่ะ ต่อมานักเรียนมาดูตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายเหตุผลความจำเป็นนะคะ ที่คนจะต้องทำงานสุจริตได้นะคะ นักเรียนสามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนรายวิชาสังคมศึกษา หน้า 59 ถึง 61 นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูความหมายของการทำงานนะคะ การทำงานหมายถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เช่น แม่นำเนื้อสัตว์มาปรุงเป็นอาหาร ให้คนในครอบครัวรับประทานนะคะ เรียกว่าการประกอบอาหารนะคะ พ่อนำต้นไม้ไปปลูกและรดน้ำต้นไม้ทำให้ต้นไม้ในบ้านเจริญงอกงาม ก็คือเรียกว่าการทำสวนนะคะ คุณครูสอนหนังสือให้นักเรียนได้รับความรู้ เรียกว่าการสอนนะคะ ต่อไปตามคุณครูไปดูประเภทของการทำงานกันนะคะ ต่อมาเป็นประเภทของการทำงานนะคะ ทุกคนมีความรู้ความถนัดและมีความชอบความสนใจที่ไม่เหมือนกันนะคะ เช่นคุณแม่มีความรู้เรื่องอาหารชอบทำอาหาร คุณพ่อมีความรู้เรื่องการทำสวนชอบทำสวน ชอบปลูกต้นไม้นะคะ คุณครูมีความรู้เรื่องการสอนนักเรียน แต่ละคนจึงทำงานตามความรู้และความถนัดนะคะ มีความชอบของตนเอง ซึ่งแต่ละคนจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานนะคะ การทำงานแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อมานะคะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ เป็นการทำงานที่ผู้ทำงานได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเป็นรายได้ เป็นเงินนะคะ เช่น คุณครูยกตัวอย่างนะคะคุณพ่อทำงานเป็นคุณครูสอนหนังสือนักเรียน คุณพ่อได้รับผลตอบแทนเป็นรายได้ก็คือเป็นเงินเดือนจากการสอนหนังสือนักเรียนนะคะ คุณแม่ทำงานบัญชีที่ธนาคาร คุณแม่ก็ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินเดือนนะคะ พี่สาวขายผลไม้ที่ตลาดก็ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินกำไรจากการขายผลไม้นะคะ เรียกว่าการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ การทำงานบางอย่างผู้ทำงานไม่สามารถได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเป็นเงินนะคะ เช่นคุณแม่ทำอาหารและก็ดูแลความสะอาดของบ้าน คุณแม่จะไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน แต่คุณแม่จะมีความสุขนะคะ สมาชิกในครอบครัวทุกคน ชอบรับประทานอาหารที่คุณแม่ทำ และชอบอยู่ในบ้านที่สะอาดเรียบร้อยนะคะ คุณพ่อก็เช่นกันนะคะ คุณพ่อก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนจากการปลูกต้นไม้ในบ้าน แต่คุณพ่อจะมีความสุขที่ทุกคนในบ้านได้อยู่กับต้นไม้ที่สวยงาม และได้รับประทาน พืชผัก สวนครัวที่ปลูกไว้สำหรับรับประทานภายในบ้านนะคะ ต่อมานะคะ ถึงเวลาต้องทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุดรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้ให้นักเรียนแยกประเภทการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ข้อที่1เปิดร้านขายน้ำปั่น เกิดรายได้ไหมคะคำตอบคือ เป็นการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ได้ผลตอบแทนจากการขายน้ำปั่นนะคะ ข้อที่2ปลูกต้นไม้ที่สวนหลังบ้าน คำตอบคือ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ข้อที่3เป็นครูสอนหนังสือคำตอบคือ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ รายได้เป็นได้รับ ผลตอบแทนเป็นเงินเดือนนะคะ ข้อที่4ทำการบ้านส่งครูคำตอบคือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ข้อที่5เปิดร้านล้างรถคำตอบคือ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะได้รับผลตอบแทนจากการ ล้างรถนะคะ ต่อมาข้อที่6ช่วยแม่ทำงานบ้าน คำตอบคือ การทำงานโดยไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อไปข้อที่7เป็นหมอรักษาคนไข้คำตอบคือ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะได้รับ ค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนและก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ต่อมาข้อที่8ช่วยแม่เลี้ยงน้องคำตอบคือ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อมาข้อที่9ขายไข่เจียวหมูสับคำตอบคือ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะได้รับ ผลตอบแทนเป็นเงินจากการขายไข่เจียวหมูสับนะคะ และข้อที่10นะคะปลูกผักสวนครัวคำตอบคือ เป็นการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อมานะคะ ถึงเวลาสรุปความรู้ที่ได้รับในชั่วโมงนี้กันแล้วนะคะ การทำงาน หมายถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ครูสอนให้นักเรียนได้รับความรู้เรียกว่าการสอนนะคะ การทำงานมีทั้งก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ก็เช่นคุณครูสอนนักเรียนนะคะ คุณครูก็ได้รับผลตอบแทนเป็น เงินเดือนนะคะ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็เช่น คุณแม่ทำอาหารและก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน แต่คุณแม่ได้รับผลตอบแทนเป็นความสุขที่ได้ดูแลสมาชิกในครอบครัวนะคะ การทำงานที่สุจริตนะคะ ไม่ก่อให้เกิดโทษหรือผลกระทบต่อผู้อื่น จะทำให้สังคมสงบสุข เกิดความเจริญก้าวหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ